ร่วมจัดไปโดยไทยประกันชีวิต ไฮลักซ์รีโว ผลิตภัณฑ์ไมโล 3 in 1
กลับสู่เบรกที่ 3 ค่ะเฮียวีค่ะ
เย้สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสวัสดีพี่แชมป์ครับสวัสดีน้องวิวด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สัปดาห์นี้ครับไม่พูดพร่ำทำเพลง
เอาไม่ต้องพูดดิ
ผม มีหนึ่งเรื่องโอ้โห ไม่ให้พูดก็ใบ้เนี่ยครับผม
วันนี้ต้องพูดเรื่องนี้
เอาพูด เรื่อง
ผลไม้ผลไม้
ผลไม้นะ
ผลไม้กินวันละนิดชีวิตสดใส
อ๋อ แจ่มใส
ใช่เพราะว่าจะมีวิตามินแบบนี้หลังมื้อเที่ยงเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมดูรายการแชมป์จัดไปนะครับแล้วก็เอาผลไม้มาทานกันนะฮะ
ใช่
ว่ากันแล้วก็มีเรื่องผลไม้กับคนป่า
อ่า
ผลไม้เนี่ยถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยต้องไปเก็บสดๆจากในป่า
ใช่
มีเพื่อน3คนครับเข้าไปหาผลไม้ในป่า
มีประโยชน์
อ่า
เสร็จปุ๊บทีนี้ไปเจอเจ้าป่าเป็นเหมือนเผ่ากินคนนะอาจารย์
คนป่าเจ้าถิ่น
อ๋อ
อุบะอุบะอุบะออกมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็เป็นล็อก
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิทีดิ
อุบะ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 
เรื่องนี้ยังไง
ชอบเหรอ เขาก็มาล็อกตัว
เหมือนทาซานเลยอ่ะ
ไอ้3คนนี้ไป
อ่า
พอดีไปตรงกับวันที่แบบเฉลิมฉลองเผ่าพอดีเขาก็บอกว่าเหมือนกับว่าไอ้3คนเนี่ยเป็นผู้บุกรุก
มีปาร์ตี้
อืม
เขาก็เลยสั่งว่าอุ้มบุบโตบ่าอุ้มบุบบ่า
อ่า
แปลเป็นไทยคือ
ไปเก็บผลไม้มานะ
สยาม
เข้าใจป่ะ
อ่า
ไอ้3คนเนี่ยแต่มีข้อแม้ว่าให้3คนเนี่ยไปเก็บผลไม้ที่แตกต่างกัน
ค่ะ
แต่เก็บมาคนละอย่างละชนิดเท่านั้น
อ๋อ
เก็บมาคนละอย่างอะแต่อย่างละ10ลูก
อ๋อสมมติ
เหมือนพี่ผมวิวไป
ถ้าเป็นมะม่วงอะน้ำดอกไม้อกล่องเขียวเสวย
แล้วแต่
อะไรก็ได้
เสวยเขียวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีมีเขียวสวย
เออโอเค
นะฮะไอ้3คนนี้ก็แบบว่าด้วยความที่กลัวตายไงเพราะว่าคนป่ามันอุ้มบะอุ้มบะอุ้มบะหมายจะเอา
อ่า
เออก็รีบไปหา
ชีวิต ก็รีบไปหาเลยคนแรกไปเก็บผลไม้มาชนิดหนึ่งนั่นคือส้ม
อ๋อส้ม
อืม
ไอ้เจ้าเผ่ามันก็บอกว่าอุ้มตุ้ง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 
ถุงปุ๋ย
แปลว่า
อ้าปากนะ
อ้าปากนะ
ครับเจ้าหมาของคนสุภาพพอเวลาพูดภาษาเผ่าเขาจะแบบดูดุดุ
ดูดันหน่อย
พุ่งไปตุ้งไปตรงปุ้ย
เออ
แต่ว่า
อ้าปากแล้วก็ลงไป
อ้าปากนะ
โอเค
ไอ้ก็อ้าปากเสร็จปุ๊บก็บอกให้เอาส้มเนี่ยที่หามาได้ยัดเข้าปากแต่ว่าทำยังไงก็ได้ห้ามแสดงสีหน้าอาการ
อ๋อ
คือถ้าเกิดสามารถยัดเข้าไปในปากได้หมดรอด
ต้อง10
รอดตาย
ชีวิต
ลูก
รอดตายไอ้นี่ด้วยความที่บอกว่าส้มมันก็ผลใหญ่อะเนาะ
เออใหญ่
ยัดเข้าไปลูกสองลูกก็หน้าตาแบบตาเหลือกโอ้อุ้มบ้าอุ้มบ้าอย่างนี้
เออตายเลย
ตาย เจ้าป่าบอกหงปะตุงบุงตุงบุงบุย
อะไร
แปลว่าอะไร เอามันไปฆ่าซะ คนที่สองครับหายไปสักพักหนึ่งเหมือนกันกลับมา ได้ลูกเชอรี่
เอ้ยไอ้นี่มาถูกทางรอดรอด
เออเล็กเล็ก
เพราะว่าลูกเชอรี่เต็มที่
รอดรอดแน่
ก็ยัดเข้าไป
เออ
4 ลูก5 ลูกเข้าไป
ได้ไหม 6
6 ลูก7 ลูก
7 8
8 ลูก
9
9 ลูกเท่านั้นแหละเหตุเกิดตรงนี้
เฮ้ยไม่ติดเอาแล้ว
ติดคอ
เกิดไปขำซะงั้นน่ะ
เอาโดดจะหัวเราะว่า
ลูกเชอรี่อยู่ในปากลูก ไอ้เพื่อนมันก็ตกใจว่าเฮ้ย
ขำอะไร
ไม่
ไอ้ชาวป่า
โง่อ่ะมันจะรอดอยู่แล้ว
คนป่าเขาก็ตกใจ
เรื่องไปหัวเราะอะไร
ปรากฏว่าไอ้ระหว่างที่ลูกที่10กำลังจะเข้าปากเนี่ยมันเห็นเพื่อนคนที่3 หอบทุเรียนมา
เออ ก็เลยข
เพียบเลยเจ้าป่าบอกว่าไง
อม
หุงมะตุ้งหุยตุ้งวะตุ้งหุยแปลเป็นไทยว่า
คุณตายแน่
เอามันไปฆ่าซะ เนี่ยครับเรื่องทั้งหมดก็จบด้วยประการราชนี
ำอ๋อก็คือตายหมดเลย
ฮะ ตายหมดเลย
เรื่องนี้สอนอะไรบ้างครับ
ไม่
ไม่สอนอะไรครับสอนว่าคุณผู้ชมห้ามหงสะตุงบักตุงวงทงหวย
แต่ว่า
ทำอะไรเนี่ยให้มันรอบคอบคิดหน้าคิดหลังก่อนนะจ๊ะเด็กๆ
เออ ถ้าใครจะไปรู้ว่ามันยัดปากเนาะ
เข้าสู่เรื่องราวของคลิปดีกว่าวันนี้ดัตเทิลกันหน่อยดีกว่าอาจารย์
ไปเห็นกำลังเห็นกำลังร้อนอะไรอ่ะ
อ๋อร้อนแร
มาก่อนเลย
ช่วงนี้ผมฮอตไม่ได้หรอก
ง
เอ
ผมฮะ
อ
มีประสบการณ์เรื่องราวเกี่ยวกับความอ้วนมาฝากกัน
เหนื่อย
มีความอ้วน
โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดไม่ดูแลรูปร่างให้สวยเหมือนน้องวิวโชว์นี่โชว์นี่ให้มัน
อ้วน
slender แบบนี้
นี่เหรอ
ถ้าเกิดเป็นเพลงไหนเพลงชาวป่าร้องไงตุ่มปะตุ่ม
อุมบะอุมบะ
ตุงบะตุงบุยมังซึ่งปุกตุงบะตุงบุย
<laughs> มันไม่พอพูดจิ้นเลยคนบ้า
ตรงปลาทุกหมดเพลงอะไรอ่ะ
ก็ถามไวอ่ะมันก็อย่างนี้แหละ วันหลังนัดมันก่อนดิ ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูโดยเฉพาะสาวๆเนี่ยนะฮะถ้าเกิดคุณไม่ดูแลรูปร่างคุณให้ดีคุณจะมีปัญหาในการใช้ชีวิตทำกิจกรรมต่างๆลองไปชมครับ
ค่ะ
นี่ฮะ
นี่ถ้าคนไม่รักษารูปร่างนะคะ
ถ้าคุณเป็นรูปร่างประมาณนี้คุณตีลังกาก็ลำบากนะฮะเหมือนเมื่อสักครู่นี้
อุ้ยเข้าวินเข้าวินอ่ะ
นี่ไปพายเรือกับเพื่อนอยากนั่งชิวๆเป็นยังไง
อุ้ย
โอ้ย
คว่ำเลยอ่ะพี่โจ
โจ
พายเรือไงมันไม่ได้มันหนักเกินดูนี่อยากถ่ายรูป
อุ้ย
เห็นไหมฮะ
อุ้ย
ถ้าเกิดคุณเนี่ยไม่ดูแลรูปร่างให้ดีนี่วิ่ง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 
ไอ้นี่เขายังรักดียังรักดีเอ้ยระวังระวัง
อุ้ย ไม่พี่ว่าลู่เล็กไปรู้ป่ะ
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
โอ้ระวังขึ้นทาง
พัง นี่
อุ้ย สไลด์ไม่ไปป่ะ
น่าสงสารปะล่ะชีวิต
อันนี้คืออะไร
เขาอยากจะเล่นสไลเดอร์
จะเล่นสไลเดอร์
เนี่ยแบบเด็กๆเล่นแล้วแบบเอาตัวสไลด์ไปตามน้ำอย่างงี้ฮะ
ทำไม่ไป อุ้ยน่า
นอน
พูด
สงสาร
เปล
เฮ้ยพูดไปเล่น
นอนเปลนอนเปลเป็นยังไง
เฮ้ย โอ้โหจะเจ็บนะ
จุกไปตามๆกัน เห็นไหมฮะว่าถ้าเกิดรูปร่างไม่ดีจริง
ถ้าไม่สัก หน้าเส
คุณจะมีปัญหากับการทำกิจกรรมเหล่านี้ที่ไม่ได้ดูไปเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมอาจารย์ว่าจริงไหมล่ะ
เกิดอุบัติเหตุได้
อ่ะ ไม่ใช่เฉพาะตัวใหญ่แล้วมีปัญหา
ครับ
ค่ะ
บางครั้งตัวหุ่นดีๆนี่แหละแต่ขี้เกียจ ก็งานเข้าได้เหมือนกัน
อ่ะลองไปชมดูครับ ยังไงฮะอาจารย์
นี่คือเตียงสองชั้นคุณผู้ชมฮะ
เหมือนแบบโรงเรียนประจำอย่างนี้
ถูกต้องแล้วคนขวาเนี่ยด้วยความขี้เกียจคือเห็นไหมมันมีบันไดอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ลง
ไม่ลงนะแล้วสุดท้ายเป็นไงนี่โอ้ยไป
เพิ่งตื่นอุ้ย เหมือนเพิ่งตื่นป่ะเลยง่วงๆหรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวไปดูภาพช้าชัดๆซ้ำๆ
ลงไปนั่งเลย
ไปดูชัดๆอีกรอบ
อีกรอบ เขาขี้เกียจหรือเขาบ้าหรืออะไรยังไงชอบกล
ขี้เกียจไงอยากเขาเรียกว่า
โชว์ไงโชว์
มาภาษาวัยรุ่นคือชอบเล่นท่ายาก
อยากเฟี้ยวว่างั้น
เนี่ยโอ้ย
บันไดนี่นะฮะคุณผู้ชมสังเกตดูว่ามีบันได
คือมีอยู่แล้วไงแล้วไม่ยอมใช้ไง
เออทำไมไม่ลงบันไดเนอะงง
แต่ตอนเด็กผมก็เป็นนะ
นี่
ค่อยๆโยกด้วยนะ
ผมอยากเฟี้ยวแต่นี่เขาแบบ
นี่
ผมเห็นแล้วผมสงสารเตียงเขาเลยจริงๆ
ครับ
ขายาวก็ไม่ใช่ว่าจะมีประโยชน์ต่อ
ดีนะ
วันนี้รู้สึกเราจะตลกร้ายกันนะ
ครับผม
ฉะนั้นเรามีความหวังคนสุดท้ายแล้ว
ของเว
ซอฟต์เหรอ
รู้สึกเราไปหัวเราะบนความทุกข์คนอื่นนะแต่มันก็ตลกจริงๆนะ
ล เมื่อกี้เรื่อง เกี่ยวกับคนไปแล้ววันนี้นะคะวิวมีเรื่องเกี่ยวกับหุ่นยนต์
ครับ
อ๋อนึกว่าสัตว์นี่
นี่
อะไร
<laughs> รู้
ไม่ใช่คน
อยู่มาเป็นปีมันโต
รู้อยู่แล้วว่าต้อง
ไอ้
เอ้ย
จอกชัดหลังฉวนเนี่ยก็
ค่ะเป็นเรื่องของ Transformer แต่ว่าต้องใช้เงินหยอดเหรียญ
อะไรนะ Transformer
หุ่นยนต์ที่มันเป็นรถนะ
ใช่เดี๋ยวไปชมกันค่ะ จริงๆแล้วเขาเป็นมนุษย์นี่แหละค่ะเป็นคนนี่แหละค่ะ
ครับ
แต่ว่าต้องให้คนหยอดตังก่อนแล้วเขาจะแสดงโชว์
อ๋อนี่คือเฮ้ย ว้า
เออ แน่ไหม
สุดยอด
เล่นได้จริงนะ
เฮ้ยแล้วมันไหลไม่ได้ยังไงอ่ะ
นี่ดูขาก็อยู่นี่เท้าโผล่เบา
พี่ผมงงมากเขาไหลไปได้ยังไงอ่ะ
เขาเรียกว่าเงินมาเครื่องทำงาน
ๆเก่งอ่ะ แล้วเขาจะกลับมายืนเหมือนเดิม
เฮ้ย
เก่งไหมคะเก่งนะความคิดสร้างสรรค์ใช้ได้
อ้าว
แล้วอ๋อนี่คือเขาใช้แรงของเขาผลักไปให้มันไหลอย่างนี้ใช่ป่ะ
นะ
คำถามคือว่าเขามีแค่มุกเดียวเหรอครับ
ครับ
เอาก็แปลงจาก
สร้างสรรค์ไงสร้างสรรค์ไงอาจารย์
สร้างสรรค์นะ
แต่จะ
แล้วเสียงเครื่องยนต์มาจากไหนอะ
เอาปากทำไง
มาทำสิ
ฮะ
เป็นยังไงคะความคิดสร้างสรรค์นี่ใช้ได้เลย
เจ๋งเจ๋งอันนี้ถือว่าเจ๋ง
ค่ะ
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ตัวเองให้เป็นประโยชน์
เอาดู อ่ะสัปดาห์นี้นะครับคงจะลาไปก่อนนะ
คุณเนี่ยลาไปก่อนผมยังอยู่ต่อ
ผมบอกคุณผู้ชม
โอเค
ไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อะไรเนี่ยผมไปคนเดียวยังหวัดดีตามมาทำไม
ก็ไปคนเดียว
ก็บ๊ายบายเขาไง
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
บ๊ายบ
ย
บ๊ายบาย
าย อย่าไปกินผลไม้เยอะนะ
จ้าจ้า
คุณผู้ชมช่วงหน้าครับเดี๋ยวกลับมามันกันต่อกับแชมป์จัดไป
บันเทิงบันเทิง จัดไป
ลืมไป
อะไร
อุ้งมาตุ้งอุ้งอุ้งตัว
บุกตัวไปยับปากครับ
กลับไหม